ถ้าในวันแบ่งมรดกและพบว่าพ่อยกที่ดินแปลงถนนสีลมให้กับคนโต แล้วก็ยกที่ดินถนนลาดปลาเค้าให้กับลูกคนรอง คุณคิดว่าบรรยากาศในครอบครัวจะเป็นอย่างไร
C G N T V.
สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งหนึ่งในรายการ Living Life รายการที่มีสาระเนื้อหาและก็ข้อคิด ผ่านทางพระวจนะของพระเจ้า เพื่อสอนใจเรา วันนี้กับผมอาจารย์สุรพล ใบบริบาลกุล พระคำของพระเจ้าที่ผมใช้ในเช้าวันนี้ อยู่ในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่หกข้อที่หนึ่งข้อที่สิบเอ็ดครับ
หนึ่งโครินธ์บทที่หก ข้อหนึ่งถึงสิบเอ็ด
เมื่อมีใครในพวกท่านเป็นความกัน เขากล้าไปรับการพิพากษาจากคนไม่ชอบธรรม แทนที่จะรับจากธรรมิกชนหรือ ท่านทั้งหลายรู้แล้วไม่ใช่หรือว่า ธรรมิกชนจะพิพากษาโลก และถ้าพวกท่านจะพิพากษาโลก ท่านไม่เหมาะจะพิพากษาเรื่องเล็กน้อยหรือ พวกท่านรู้แล้วไม่ใช่หรือว่า เราจะพิพากษาพวกทูตสวรรค์ ถ้าเช่นนั้น ก็ยิ่งควรจะพิพากษาเรื่องของชีวิตนี้ เมื่อเป็นความกันในเรื่องชีวิตนี้ พวกท่านจะตั้งคนที่คริสตจักรไม่ยอมรับ ให้ตัดสินหรือ ข้าพเจ้ากล่าวเช่นนี้ ก็เพื่อให้ท่านละอายใจ ในพวกท่านไม่มีสักคนหนึ่ง ที่มีสติปัญญา สามารถวินิจฉัยเรื่องระหว่างพี่น้องหรือ แต่พี่น้องกับพี่น้องต้องถูกพิพากษา ต่อหน้าคนที่ไม่มีความเชื่ออย่างนั้นหรือ อันที่จริง เมื่อไปเป็นความกัน พวกท่านก็ตกจากระดับที่ควร ทำไมท่านจึงไม่ยอมทนต่อการร้ายเสียดีกว่า ทำไมท่านจึงไม่ยอมถูกโกงเสียดีกว่า แต่พวกท่านกลับทำร้ายกัน และโกงกันแม้กระทั่งพี่น้อง ท่านทั้งหลายรู้แล้วไม่ใช่หรือว่า คนไม่ชอบธรรมจะไม่มีส่วนในแผ่นดินของพระเจ้า อย่าหลงผิดเลย พวกที่ล่วงประเวณี พวกไหว้รูปเคารพ พวกผิดผัวผิดเมีย พวกโสเภณีชาย พวกรักร่วมเพศ พวกขโมย พวกขี้โลภ พวกขี้เมา พวกชอบกล่าวร้าย พวกฉ้อโกง จะไม่มีส่วนในแผ่นดินของพระเจ้า มีบางคนในพวกท่านเคยเป็นอย่างนี้ แต่ท่านทั้งหลายได้รับการล้างชำระแล้ว ได้รับการชำระให้บริสุทธิ์แล้ว และได้รับการชำระให้ชอบธรรมแล้ว โดยพระนามของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้า และโดยพระวิญญาณแห่งพระเจ้าของเรา
สมาชิกของคริสตจักรเมืองโครินธ์ ก็มาเล่าให้เปาโลฟังว่าปัญหาในคริสตจักรตอนนี้นอกจากเรื่องผิด ศีลธรรมทางเพศแล้วยังมีปัญหาเรื่องมีความ ต่อกันด้วย หมายถึงว่า พี่น้องในโบสถ์ฟ้องร้องกันขึ้นลงขึ้นศาลทีเดียว อาจารย์เปาโลฟังแล้วก็ให้ข้อคิดคำสอนอย่างกระจ่าง ว่าที่จะใช้เป็นแนวในการดำเนินชีวิตในชุมชนของพระเจ้า พระธรรมตอนนี้ผมก็เลยให้ชื่อว่า มีคดีความในหมู่ผู้เชื่อ อาจารย์เปาโลให้ข้อคิดและหลักการ ดังนี้ประการที่หนึ่งครับ อาจารย์เปาโลบอกว่าทำไมไม่ตัดสินความกันเองอยู่ในข้อที่หนึ่งและข้อที่สองครับ เมื่อมีใครในพวกท่านเป็นความกัน เขากล้าไปรับการพิพากษาจากคนไม่ชอบธรรมแทนที่จะรับจากธรรมิกชนหรือ ท่านทั้งหลายรู้แล้วไม่ใช่หรือว่าธรรมิกชนจะพิพากษาโลก และถ้าพวกท่านจะพิพากษาโลกท่านจะไม่เหมาะ จะพิพากษาเรื่องเล็กน้อยหรือ อาจารย์เปาโลใช้คำว่า พิพากษาเรื่องเล็กน้อยหมายถึงว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อยในชุมชนไม่ใช่คดีสำคัญที่เกี่ยวกับอาชญากรรม ของบ้านเมือง ผมคิดว่าปัญหาในชุมชนของคริสตจักร ก็ที่เราจะเจอกันง่ายๆเช่นเรื่องการยืมของกัน การยืมเงินกันแล้วยังไม่คืนตามเวลา หรือบางครั้งก็มีข้อ พิจารณาหรือการฟ้องร้องกันกรรมการของคริสตจักรคนนั้นคนนี้ใช้เงินไม่ถูกต้อง หรือบางทีลามปามไปถึงเรื่องการจอดรถในคริสตจักร ที่ประเภทเข้าเกียร์ไว้หรือยกเบรกมืออยู่เรื่อยๆตลอดจนบางครั้งก็เป็นปัญหาเรื่องการแบ่งมรดกจริงๆในครอบครัว ครับนั่นเป็นที่อาจารย์เปาโลใช้คำว่าเรื่องเล็กน้อยอาจารย์เปาโลถามว่าเรื่องแค่นี้ตกลงกันเองในคริสตจักรของพระเจ้าไม่ได้หรือ ทำไม ต้องไปฟ้องร้องกันขึ้นลงขึ้นศาลเพื่อให้คนอื่นมาช่วยตัดสินให้ แล้วเราก็อาจจะเคยได้ยิน เมื่อหลายปีก่อนก็หน่วยงานของคริสเตียนเรานี่แหละครับก็ฟ้องร้องกัน ขึ้นลงขึ้นศาลจริงๆก็เรื่องไม่เป็นโลไม่เป็นพายนะก็ฟ้องร้องกันว่าเรื่องสิทธิในการเลือกตั้งในองค์กรอย่างนี้ เรื่องของการเลือกกรรมการ ในองค์กรแบบนี้ซึ่งทั้งทั้งหมดเป็นเรื่องภายในทั้งนั้นแต่เมื่อตกลงกันไม่ได้ เรื่องนี้ก็เลยต้องไปถึงขนาดให้ศาลตัดสิน ก็เป็นเรื่องที่อับอายขายหน้ามากครับในช่วงเวลานั้นคนข้างนอกโดยเฉพาะผู้พิพากษาที่ไม่ได้เชื่อในพระเจ้าก็มองว่าพวกคุณตัดสินกันเองไม่ได้หรือแต่ละคนก็มีศาสนศักดิ์ทั้งนั้น โอ้น่าอายครับ น่าอายจริงๆเหมือนอย่างที่อาจารย์เปาโลว่า อาจารย์เปาโลจึงบอกว่าทำไมหาคนในโบสถ์ที่เป็นผู้ใหญ่ตัดสินให้ไม่ได้หรือ ทำไมหาไม่ได้ที่เป็นคนที่น่านับถือ ที่เป็นคนกลางที่ให้ช่วยเหลือไกล่เกลี่ยตัดสินให้ ไม่ได้หรือใช้คำนี้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงที่เปาโลถามพวกคุณไม่ยอมรับกันหรือ ก็คือยอมรับคนกลางนั่นเองจึงต้องไปให้ศาลข้างนอกที่ไม่เป็นคริสเตียนมาเป็นคนกลาง อาจารย์เปาโลยังถามบอกว่าไม่รู้หรือว่าเพราะว่าเราอนาคตเนี่ยพวกเราเป็นคนที่ ร่วมกับพระเยซู ในการที่จะพิพากษาโลกพิพากษาคนทั้งโลก และเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้พวกคุณไม่มีความสามารถในการตัดสินแก้ปัญหาหรือหมายความว่ายังไง ข้อที่สองนะครับที่อาจารย์เปาโลให้ข้อคิดไว้ ว่าพวกคุณได้ตกจากระดับที่ควรแล้วอยู่ในข้อที่เจ็ดกับข้อที่แปด อันที่จริงเมื่อเป็นความกันพวกท่านก็ตกจากระดับที่ควรทำไมท่านจึงไม่ยอมทนต่อการร้ายเสียดีกว่า ทำไมท่านจึงยอม ไม่ยอมถูกโกงเสียดีกว่าแต่พวกท่านกลับทำร้ายกันและโกงกันแม้กระทั่งพี่น้อง ฉบับอมตะธรรมร่วมสมัยใช้คำว่าท่านก็พ่ายแพ้อย่างสิ้นเชิง ผมอ่านทั้งสองฉบับ ผมรู้สึกว่าผมอาจจะชอบฉบับปีหนึ่งหนึ่งมากกว่านะพวกท่านก็ตกจากระดับที่ควร <coughs> หมายความว่าเมื่อมีความกันเมื่อมีเรื่องราวเกิดขึ้นและไม่สามารถพูดคุยตกลงกันในคริสตจักรเพราะต่างฝ่ายต่างไม่ยอมซึ่งกันและกันอปอลโลจึงมองว่าถ้ามีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดยอมเสียเปรียบ ก็จะไม่มีเรื่องขัดแย้งเกิดขึ้น ครับก็อาจจะเปรียบเทียบถ้ามีแน่นอนครับต้องมีฝ่ายหนึ่งยอมนะครับ แล้วก็ฝ่ายหนึ่งอาจจะยอมเสียเปรียบ ก็ไม่มีเรื่อง เมื่อมี เราเห็นตึงตัวอย่างว่า มีคดีในการฟ้องร้องกันเรื่องแย่งสิทธิ์ในการเลี้ยงลูกครับระหว่างสามีภรรยาที่หย่ากัน แล้วก็เวลาไปฟ้องร้องกัน ขึ้นลงขึ้นศาลนะครับเพื่อที่ให้ชนะความนะครับ จะพบว่าต่างฝ่ายต่างเสาไส้ความไม่ดี จุดอ่อน ของอีกฝ่ายหนึ่งให้ศาลฟัง เพื่อชัยชนะครับก็จะทำให้ฝ่ายหนึ่งดูแย่ว่าไม่มีความสามารถไม่มีความรับผิดชอบเป็นตัวอย่างพ่อไม่ได้เป็นตัวอย่างแม่ไม่ได้ ก็ถึงแม้ว่าเรื่องคดีนี้จะจบแต่ความสัมพันธ์ของทั้งสองก็เสียหายอย่างยับเยินเกินกว่าที่จะเยียวยา นี่เป็นครับนี่เป็นเหตุที่อาจารย์เปาโลบอกว่าพวกท่านได้ตกจากระดับที่ควรแล้วก็หมายถึงว่าท่านมีชีวิตที่ตกต่ำกว่ามาตรฐานที่พระเจ้าสอนไว้ เช่น เห็นอย่างชัดๆว่าคุณไม่มีความรักของพระเจ้า คุณมีความรักของพระเจ้าต่ำกว่าที่ควรจะมี คุณมีจิตใจแบบของพระเจ้าต่ำกว่าควรที่จะเป็น ครับสิ่งที่อยู่เบื้องหลังของความขัดแย้งจนต้องไปขึ้นศาลบ้านเมืองนั้นแสดงว่า เราก็พบว่า มีความโลภอยู่ข้างใน หมายความว่าต้องมีคนหนึ่งคนใดที่รู้สึกว่าฉันควรได้มากกว่านี้ ก็เลยไม่ยอม ประการที่สองสิ่งที่สิ่งที่มีอยู่เบื้องหลังก็คือมีความโกรธเกลียดชัง ก็คือจิตใจที่แค้นจิตใจที่ต้องการชนะ มันต้องมีความโกรธเข้ามาด้วย และประการที่สาม ก็แน่นอนครับถ้าขึ้นลงขึ้นศาลแล้วก็แปลว่าขาดความรัก คดีฟ้องร้องกันก็นำความ บาดหมาง นะความรักมันหายไปซะแล้ว ตอนที่เป็นแฟนกันตอนที่รักกัน ยอมส่วนใหญ่จะยอมให้กับกันและกันหยวนอะไรก็หยวนได้ช่วยได้โอ้ช่วย เสียเวลาก็เสียเวลายอมเสียเวลาไปรับยอมจ่ายเงิน ยอมจ่ายเองยอมจ่ายก่อนแต่พอเมื่อรักจืดจางแล้ว ก็ไม่ยอมกัน ก็เลยมีปากมีเสียงกันง่ายขึ้นครับที่ทำให้เห็นว่าเมื่อมีการขัดแย้งกันเกิดขึ้น ความรักนั้นหายไปแล้ว ฟังดูครับเหมือนคนโง่เขลาที่ยอมเสียเปรียบ เพราะนี่คือวิถีชีวิตคริสเตียนผู้เชื่อในพระเจ้า เพราะพระเยซูเนี่ยมาช่วยเราพระองค์ก็ทรงเสียเปรียบทุกทางแต่พระองค์ก็ยอม ทำไมเลยครับเพราะว่าพระองค์รักเรานั่นเอง ไม่ทราบว่าเรายังจำตอนเก่าๆได้ไหมเรื่องฉันยอมเป็นคนโง่ได้ไหม ประการที่สามนะครับที่อาจารย์เปาโลให้ข้อคิด คนธรรมจะไม่มีส่วนในแผ่นดินของพระเจ้าอยู่ข้อเก้าครับ ท่านทั้งหลายรู้แล้วไม่ใช่หรือว่าคนไม่ชอบธรรม จะไม่มีส่วนในแผ่นดินของพระเจ้า อย่าหลงผิดเลย พวกที่ล่วงประเวณีคนไหว้รูปเคารพคนผิดผัวผิดเมีย พวกโสเภณีชายพวกลักร่วมเพศ หมายความว่าคนที่ไม่ตามพระเจ้าพระเจ้าเรียกคนเหล่านี้ว่าอธรรมคือไม่ตามศีลธรรมแบบที่พระเจ้าสอน ก็หมายว่าคนเหล่านี้ได้ดำเนินหรือใช้ชีวิตอยู่ในความผิดบาปศีลธรรมที่ตกต่ำในเรื่องเพศห่างไกลจากความจริงของพระเจ้าที่สอน และมีชีวิตอยู่ที่ผิดศีลธรรมเสื่อมทรามในบาป ก็ไม่อาจจะอยู่ร่วมกับพระเจ้าได้หรือพระเจ้าก็ไม่อาจจะอยู่ร่วมกับคนนั้นได้ นี่เป็นเหตุที่ว่าคนอธรรมจะไม่มีส่วนในแผ่นดินของพระเจ้าอาจารย์เปาโลยังต่อกล่าวย้ำต่อไปว่า อย่าหลงผิดเลยมันก็อย่าคิดผิดอย่าคิดเข้าข้างตัวเองเพราะบางคนคิดว่าเอ๊ะใช้ชีวิตในความผิดบาป ขณะที่มีชีวิตเออดำเนินไปขนานไปกับการเชื่อพระเจ้าคิดว่าไม่เป็นไร อาจารย์เปาโลบอกคนที่เข้าข้างแบบนี้ว่า ไม่ได้นะครับ แม้จะมีชีวิตที่ผิดศีลธรรมทางเพศ จมอยู่ในอุบาย อุบายมุขแบบนี้ แล้วคงคิดในใจนะว่าเอ้ย สุดท้ายพระเจ้าคงใจดีนะ เมื่อถึงเวลานั้นพระเจ้าคงจะปล่อยให้เข้าสวรรค์ได้ เพราะว่าพระเจ้าเป็นความรักไม่ใช่หรือ หรือว่าผมเพราะผมเชื่อมาตั้งนานแล้วหรืออาจจะบอกว่าเพราะผมยังมีส่วนช่วยในงานโบสถ์เลย อาจารย์เปาโลกล่าวย้ำตรงนี้นะครับว่าคนที่ใช้ชีวิตแบบนี้ คือชีวิตแบบคนบาป ชีวิตแบบคนอธรรม จะไม่มีส่วนในแผ่นดินของพระเจ้าแน่ๆนะ เพราะพระเจ้ามีพระลักษณะของความบริสุทธิ์ ความชอบธรรมและความดีงามพระเจ้าไม่อาจแปลเปลี่ยน มาตรฐานของพระองค์ได้หรือไม่อาจมีสิ่งที่เจือปนในความผิดบาปแม้แต่เพียงนิดเดียว ในวันพิพากษาของพระเจ้าพระเจ้าจึงต้องแยกคนออก อย่างแน่นอนเหมือนอย่างในพระคัมภีร์กล่าวว่าแยกฝ่ายข้างหนึ่งคือคนชอบธรรมอีกฝ่ายหนึ่งคนอธรรมและคนอธรรมก็ถูกแยกออกไปต่างหากที่ห่างไกลจากพระเจ้าไม่สามารถเข้าร่วมในแผ่นดินของพระเจ้าได้ผมอาจจะให้ข้อคิด นำมาใช้ในตอนนี้ เรื่องของความขัดแย้งในคริสตจักร ผมคิดว่าไม่จำเป็นไม่ต้องชนะทุกเรื่องก็ได้นะ หรือจะใช้อีกภาพหนึ่งว่ายอมเสียเปรียบบ้างได้ไหม ยอมให้คนอื่นรู้สึกได้กำไร หรือได้เปรียบนิดหน่อยบ้าง พอไหวไหม เพราะนี่คือแสดงถึงมาตรฐานศีลธรรมที่พระเจ้าอยากจะสอนเรา พระคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้ในหนึ่งโครินธ์บทที่หกข้อที่หนึ่งข้อสิบเอ็ดอาจารย์เปาโลได้ให้ข้อคิดถึงเรื่องของการมีคดีความในหมู่ผู้เชื่อว่าทำไม ไม่ตัดสินความกันเองล่ะ พวกคุณได้ตกจากระดับที่ควรแล้ว และคนธรรม จะไม่มีส่วนในแผ่นดินของพระเจ้าครับให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระเจ้า การมี คดีความต่อกันการขัดแย้งกัน ท่ามกลางพี่น้องในคริสตจักร ก็แสดงว่าเราทั้งหลายก็ตกต่ำจากมาตรฐานของพระองค์ เราทั้งหลายขาดความรัก เราทั้งหลายเห็นแก่ตัว เราทั้งหลายห่างไกลจากความจริงของพระองค์ ขอพระเจ้าทรงอภัยช่วยเราทั้งหลายมีความ ยอมต่อกันและกันมากขึ้น ที่ยอมเปิดทางให้เกิดการไกล่เกลี่ย และยอมรับ คนกลางในคริสตจักรที่พระเจ้าตั้งไว้ ที่จะเป็นคนที่ช่วยประสานความเข้าใจ และยอมรับการผลของการตัดสินที่ออกมา ด้วยความเต็มใจ เพราะว่าพระองค์ ทรงเป็นพระเจ้าแห่งความชอบธรรมและดีงามและพระองค์ก็ทรงเป็นความรัก เพื่อเราทั้งหลายจะดำเนินชีวิตในทางที่ถูกต้องในทางของพระองค์ อธิษฐานในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนสำหรับผู้ชมเมื่อได้ชมแล้วถ้ารู้สึกว่าดีมีประโยชน์ช่วยกดไลค์นะครับถ้าคิดว่าฟังคลิปนี้แล้วนึกถึงเพื่อนเราว่าเพื่อนเราน่าจะได้ฟังด้วยแล้วมีประโยชน์ต่อเพื่อนเราหรือกลุ่มเซลล์ของเราก็ให้เรากดแชร์นะที่จะส่งคลิปนี้ไปให้เพื่อนของเราหรือสำหรับบางคนที่เพิ่งจะเข้ามาชมเป็นครั้งแรกก็อาจจะกด subscribe นะเพื่อจะติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อว่าจะเมื่อมีรายการใหม่ๆออกมานะเราจะได้สามารถติดตามได้ทันและดูได้ตอนต่อไปด้วยผ่านทางช่องทาง Facebook ก็ได้หรือ YouTube ของ cgntv หรือใครที่อยากจะสนทนาหรือมีข้อสงสัยที่อยากสอบถามก็ติดต่อเข้ามาทางรายการได้นะครับขอบคุณมากครับขอพระเจ้าอวยพรนะครับ